ปึ๊บโอ้โห
ประมาณ เป็น2 ลูกปุ่นอ่ะ
2 โล ไข่ปลานิลเม็ดเล็ก
ไม่เด็ก
ไข่ปลาชักไซส์ประมาณไหนเอาได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดียามเช้านะครับวันนี้มาเปิดคลิปกันที่บ่อที่สวนนะครับผมมากันแต่เช้าเลยครับวันนี้ตายังบวมๆอยู่เลย ประมาณตอนนี้ประมาณสักใกล้6 โมงครับตี 5กว่าๆน่าจะใกล้ๆ6 โมงละ นุ่นพอกำลังเตรียม กระสอบอุปกรณ์ <laughs> พอดีเมื่อคืนมาใส่ข่ายไว้ครับเนี่ยน้ำตรงนี้เลยตอนใส่ไม่ได้มาถ่ายนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรครับใส่ข่ายไว้เฉยเดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไง
ทำคือเลย
3 ผืนเบอร์ใหญ่ก็มีเบอร์เล็กก็มี
นี่
ลุ้นทั้งปลาใหญ่ปลาเล็กนะครับ
ดูเลยก่อนก็ได้ทำก็ใช่นะ
ยังไม่เคยใส่นะน้ำตรงนี้นะ โอ้เช้าเช้าเนี่ยอากาศดีครับดูท้องฟ้าเปิดนะเห็นเมฆเห็นภูเขานู่น อันนั้นภูเขาที่ชัยปราการเนี่ยว่ามันอุทยานในผาอะไรนะ
ใช่ป่ะ
ดอยเลยนะ
เราเลี้ยงขวา
ดอยเวียงผาดอยเวียงผานู่น
นั่นนั่น
มองเห็นดอยเลย ไปเนาะ
มานี่ก่อน
ถุงนี่มันหมานนะวันนั้นใส่ ไล่ปรากฏ ในบ่อไอ้เขาเรียกใน ร่องเหมืองอะ เอาหินเอาทรายมาลงนะครับแล้วก็มีเสาด้วยจะทำรั้วทำประตูนะครับตอนที่เรามาหาปลากดแล้วทอดปลากดอะเนี่ยกล้วยที่พ่อบอกอะ โอ้เขาตัดออกเลยพ่อ มันเยอะเกินเหรอ เขาตัดทิ้งมันเยอะเกินเหรอ กล้วยมันอะ นี่ตัดโดนหรือเปล่าตัดปีแล้วตัดโดนกล้วย โดนกล้วยไปหวีหนึ่งครับนั่น มีกี่หวีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยมันเป็นหวีติดกันอย่างนี้นะครับหนึ่งไม่รู้เขานับยังไงเนี่ยมันมีสองอันติดกันเนี่ยที่ว่ากล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยนะครับต้นใหญ่มากเลยเตี้ย บอล เอ๊ะข้างในนี่เหรอ
เนี่ย
มาลุ้นกันครับ แล้วพอแต่ว่าปลามันขึ้นฝายมาได้เหรอ ดู
มันมียาโบเลยค่ะ
ปลาอยู่ข้างบนเหรอ
ถ้าน้ำร้อนเขาขึ้นอากาศน้ำหมากตรงนี้เนาะทำไม
เฮ้ย
มันพูดอยู่นู่น
เย็นไหมพ่อน่ะ
เยี่ยมอยู่ขนาดละ
พ่อต้อง ลงน้ำไม่ต้องรีบลงเลย ถ้าลงช้าๆมันจะหนาวเกินนี่เบอร์ใหญ่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นปลาใหญ่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิ่ง มาเดี๋ยวผมเอาถุงกับรองเท้าพ่อไปนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน
อู้
เฮ้ยฮะ
ยังไง
ไหน
นี่
อะไรอะ
อู้
อะไร
อาจารย์
โอ้ยชักเกอร์
ไปก็เอาอะ
เออ
ทำไงเนี่ย
มาเฮ้ยตามไป เฮ้ยนิ่งเหรอพ่อ
ปลาลูกไปยังนี้นะ
เออ
นี้นะ โอ้
ฮะ เออคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยปลาบูเฮ้ยชักเกอร์อีกแล้ว
ปลาจะเกิด เอ้ย ปลาอร่อยนะ
อะไรอะไรอะไรกินได้อยู่ อะไรชักเกอร์
โอ้ย ใหญ่เลย
ชักเกอร์3ตัว
ตัวแล้วเนอะเพื่อนนะ
เฮ้ย
โอ้ ตัวแล้วเนอะเอาหมดละ
เออแปลกมากอ่ะชักเกอร์อย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้เราใส่ตัดอยู่นะครับมัดฝั่งนี้แล้วก็ด้านบนมัดฝั่งนู้น
อู้ไอ้ปลานิน
ฮะ
ปลานินปลานิน
เออ
อะไรอยู่กันนะพี่
ก็ยังมีปลาปกติที่เขากินกันอยู่นะ ไซส์ประมาณไหนเออได้อยู่ได้อยู่
เออ
เออได้อยู่พ่อได้อยู่
ไปกันไปกัน
เออ ดีไม่ดีติดข้างล่างอย่างนี้นะ
มาหนึ่งนู้น
<laughs>
ไปก็เอาอะ
ชักเกอร์3ปลานิล1 4ครับ
พอได้ไหมนี่ปลาลูกยักษ์อย่างนี้
เออมันน่าจะมีปลาดุกปลากดปลา
ตัวหัวละ นี่นะ
บูทำไม
ผมมีวางแผนไว้ละอย่างละ
ทำไง พอคิดแผนออก
เดี๋ยวลองอะ
แผนหาปลาหรือยอมแพ้
เออหาปลากะ
<laughs> หาปลา
เอาปลาตัวใหญ่ด้วยก็ไม่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เลยมาเปียงวงกลมไปเลยมาใส่เวียดกว่างแล้วเนาะ
หืม
มาเปียงวงอะไรก็ใส่เวียดนั่นแหละเวียดกว่างอ่ะ
เวทกล่องเวทอะไรนะเวทที่ไม่เวทปลั๊กอะเหรอใส่เบ็ดเอาเหรอ
มา
เนี่ย ใส่ถุงเหรอ หรือว่าแต่ปลาใส่หมดเลยไหม
ถูกอ่ะ เห็นฮะใส่หมดอ่ะเดี๋ยวเขาออกแล้วยังไงก็ไม่กินละ เดี๋ยวก็ใส่เนาะมา
อ่ะเอาได้
นี่ใส่ละ นี่ปลานิล
กินเป็นนี่อาหารทั้งนั้นเลยครับบอลเนี่ย มาทำอาหารได้หลายเมนูเลยนะตรงนี้ถ้าจำได้นะครับที่เราเคยมาทิ้งเบ็ดอะ เบ็ดทุ่นอะ ทิ้งแถวนี้
นี่ยังไงอ่ะ
ทิ้งเบ็ดแล้วก็ไม่ได้นะ
อุ้ย
<laughs> แต่นี่ ไม่รู้ครับลุ้นกัน อันนี้เบอร์เล็กนะเนี่ยต้องลุ้นจริงๆตัวเล็กนี่ควรจะติดง่ายมากเลยนะอย่างเรามาตอนคืนเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นคนทำอะไรเนาะ
อืม
เหมือนกลัวเขามาจงมาจี้ไฟอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นนะเรามาอยู่แถวเนี้ยก็ไม่ค่อยมีใครมาทำอะไรนะครับ หรือว่าต้องรอน้ำขึ้นอีกที ปลามันถึงจะขึ้น
ปลาขึ้นมาสักตัว
มีปลากระจกนิดเดียวน่ะตัวเดียวน่ะ เล็กๆเลยว่า
ไหน
ปลากระจกหน้าพ่อนะ เฮ้ยแต่แปลกจริงปลาทรงปลาสร้อยไม่ติดเลยแต่ตรงนี้มันก็แปลกๆนะเพราะแถวนี้มันไม่ค่อยมีที่โล่งๆเนี่ยเพราะว่าเราก็เคยมาตกเบ็ดแล้วก็เบ็ดลาวครับเบ็ดทุ่นอ่ะเราเคยมาโยนก็ไม่มีสักตัวเลยใส่ข่ายก็ยังไม่ติดเลยแสดงว่าแถบนี้ปลาไม่ค่อยมานะพ่อเนี่ย
มันมาเป็นช่วงอ่ะ
โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยเลยสีส้มไม่รู้ว่าอยู่ที่กระท่อมนู้นจะมองเห็นชัดอย่างนี้นะช่วงหน้าร้อนจะเข้าหน้าฝนครับ พระอาทิตย์ขึ้นประมาณสัก6 โมงกว่าๆแล้วเนี่ย เบอร์ใหญ่ก็ปลาใหญ่นะครับ ถ้ามันติดนะ
ที่ประตูใหญ่เลย
<laughs> ถ้าติดตัวใหญ่ นี่เราจะลงน้ำนะครับพ่อจะใส่ถุงเท้าเนี่ยมันก็จะกันเราไปเหยียบนู่นเหยียบนี่ได้บ้างนะครับ ไม่กินมั้งผักตบชบาไม่เหรอผักตบเขากินอยู่เหรอ
กินก้า ฮะ กินก้าโจ๊กอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ ไม่เคยรู้นะครับเนี่ย
แกงส้มอ่ะ
ผักตบแกงส้มจอ มาปลากับปลาในน่าจะเป็นปลากดนะผมว่าแถวนี้ ตอนกลางคืนนะพ่อมันมามันมีปลามันขึ้นมันพยายามขึ้นฝายนะ ปลามันได้อยู่ข้างล่างมั้งแต่ข้างล่างน้ำไม่ค่อยเยอะเนาะน้ำมันน้อย คือถ้าน้ำมันท่วมครับแถวฝายพวกนี้มันจะ ท่วมกันไปหมดเลย ปลามันก็จะขึ้นแถวนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ เฮ้ยข้างหน้าดำๆพ่ออะไรน่ะ อะไรน่ะ
ไม่น่า คุณว่า
โอ้ย
ปลาไม่มั่วนี่
<laughs> มีแต่ขี้โคลน อย่างนั้นก็มี ปลานิลกับชักเกอร์อีก3ตัว
แต่เอาอะไรกัน
ชักเกอร์3ปลานิล1
นี่
ไปเดี๋ยวไปออกที่กระท่อมแล้วครับที่บ้าน
นี่ ชัดไหนๆมันก็ใหญ่มันก็จะผอมนะ
ปลานิลธรรมชาติเลย ไม่พอก็อ้วนอยู่นะ
มันกินนั่นแหละ
กินพวกใบไม้เหรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ ใส่ตะกร้านี้ก็ได้อะ เนี่ย ไซส์ก็ได้อยู่ ถ้าอย่างนี้สัก10ตัวนี่เนาะ
โอ้ แล้ว คุยขนาดนั้นน่ะ เผากินกับข้าวอุ่นๆนะร้อน อ๋อ
โอ้นี่ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่อยู่แล้วน้ำพริกอ่ะ
เฮ้ยชักเกอร์มี4ตัวเลยพ่อไม่ใช่3ตัว
สี่ก่อนนะ
เต็มตัวเล็ก ปึ๊บ
มีไข่หน่อย
ไม่มีใครเหรอ
ฮะ
ตัวสุดท้ายปึ๊บโอ้โห
เอา ประมาณ เป็น2 ลูกปุ่นอ่ะ
2 โล <laughs> ปลาครับ ได้ละปลาเดี๋ยวจะทำเมนูอะไรเราติดตามกันนะครับ ชักเกอร์4ตัวปลานิล1ตัวครับ มาถึงบ้านชมทุ่งแล้วนะครับวันนี้ก็ต่อเนื่องครับ ข้าวเที่ยงทำปลาที่ได้มาตอนเช้าพ่อผักได้แค่นี้เอง มันมีแค่ ผักชีกับต้นหอมมาผักอื่นๆไม่ค่อยมีเลย
อันนี้ก็เลยละอันนี้ก็แล้ว
หมกหม้อแบบผักไม่ครบนะวันนี้เนาะ
พักครบเอาใส่ด้วยเขากว้างมากะ
อ่ะ ใส่นี่ไหนอ่ะต้นหอมผักชีแล้วก็ได้แต่ไคร้มาหน่อย
มันก็แล้ว มันก็แล้ว
เสียดายไม่ได้ใบ
มก
ชะพูครับไม่มี จะหมกหม้อ ก็เมนูเหมือนตอนเช้าที่บอกไว้เลยครับหมกหม้อปลาที่หาได้โอ้นี่พ่อจัดการละ
หม้อ นี่
ปลาชักเกอร์
อารมณ์มีไข่เลย
โอ้ยไข่
นี่
พอเอาเกล็ดมันออกแล้วครับโอ้ยไข่
มีไข่นะช่วงเนี้ย
ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิเม็ดใหญ่นะไข่มันน่ะ
นี่มีไข่ในไข่ปลาเนี่ยนะ ถ้ามันไปวางเป็นพงเลยเนอะวางในหูนะ
มันวางไข่ในรูเนาะ
วางเป็นเนี่ยเอาไปออกเป็น
เห็นเขาบอกว่าอะไรเขาไปล้วงเอามากินเหรอ
อะไรกัน
มันจะเป็นยังไงเพราะถ้าล้วงออกมาเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันไอไม่มีเมือกนี่เนาะมีแต่อย่างนี้แล้วมันติดกันเหรอ
แค่ ติดกะที่เป็นพงไปเลยอะ
โอ้
อย่างคล้ายๆแกนชาแกนหมักสาชุกอะ นั่นอะ
ลูกสา
ลูกสาชุกที่ยังจุดปลึงกันอะ
อ๋อเป็นพวงเลย
มันเตียกไปเมื่อแต่ว่ามันไปออกเลยจะไปออกตัวนะ อันนี้มันเกี่ยวออกแล้วมันปึงมันติดกันฮะ
เขาไปหาช่วงไหนอะ
ช่วงเนี้ยมันไข่นะฮูวางไข่นะฮู
เดี๋ยว
โจกไปเรื่อยๆอะลำโจกนะ
ถ้าแดดร้อนๆหลายวันไม่มีฝนไป
ไปโจกแล้วโจกเข้าฮูไว้ใส่ถุงมือเนอะ
ลองดูเนาะ ไม่หมายถึงว่าเราไปถ่ายคลิปอะเราตั้งใจไปเลยอะ
ค่อยๆโจก อ๋ออะไรกัน
ลองไปล้วงแบบลองไปล้วงแบบรูแล้วก็เอาให้คุณผู้ชมดูอะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
โจกออกมาออกมาจอกมาตูมชมปวดโท
ก็ขอให้มันได้อยากเอามาโชว์คุณผู้ชมเหมือนกันครับมันจะออกมาเป็นแบบไหน
นั่นแหละ
อันนี้ปลานิล
ปลานิล
ได้สดๆเมื่อเช้านี้ครับ
ปลานิลก็ดูดีขนาดนี้นะจะความนู้นเนี่ย
อ้วนอยู่ ปลานิลธรรมชาติเลยครับ มีปลานิลกับปลาชักเกอร์ไม่มีปลาขาวเลยแปลกมาก
ไม่มีเปียกนะ
ไม่ได้ปลาขาวสักตัว
ไม่ใช่อะไรปลาเรื่องนี้กินได้หมดแล้วเนาะ
ครับ ปลาจริงๆปลาในน้ำมันไม่ค่อยมีมั้งเป็นปลาที่เป็นพิษอย่างเงี้ยกินได้หมดแล้วมั้ง
แค่มี
เนาะ
มี
แต่มีอยู่นะปลาที่กินไม่ได้เลยเนี่ยคือ ปลาเนี่ยเพราะ
ไป
ปลาคนอื่นอะ
<laughs>
<laughs> โดนเจ้าของมันนะ
นั่นแหละถ้าเป็นปลาคนอื่นปลานั่นดอกนะบกมันเมาเลยกินได้นะจ๊ะนะ
ครับ ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา โอ้ชิ้นใหญ่ๆเลย3ชิ้น หมกหม้อปลารวมครับ
หมกรวม
วันนี้หมกหม้อเครื่องไม่ครบนะครับแต่ว่าเมนูอีสานนะมันง่ายๆอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
ง่ายกะ
หาอะไรก็ใส่ไปครับเรา
ถ้ามันขาด ตะไคร้ แล้วก็ตัวน้ำผักปอปอแล้วอะไรล่ะ
ปลาร้าด้วยปลาร้า
ปลาละขาดปลาร้าได้มีปลาร้ามี
<laughs> ปลาร้า ขาด ใช่ขาดปลาร้าไม่ได้ครับ ไข่แยกไหมพ่อ แยกไข่มันออกไหมหรือว่าใส่ไปเลย
ไข่มันน่ะ เอียกอะนี่กะตัวนี้กะ
อันนี้ก็พวงใหญ่เลย
นี่ บอกกับเหนียวเลยป่านี่นะ
นี่ตัวใหญ่
ประมาณเนี้ย
โอ้ชิ้นเบอร์เริ่มเทิม
โอ้โห เดี๋ยวโผล่จิ้นเนาะ
เนาะ
สุดยอดละ
โหย
ทำเคยกินพูเนอะนี่เลย
อร่อยเนื้ออร่อยครับเนื้อแน่นดีนะดูดิ
เนาะ
นี่ขอดูหน่อยว่าดูชัดๆหน่อย
กำลังมีอยู่
เนี่ย เนื้อแน่นๆอย่างนี้เลยนะโอ้
โอ
้
ป่านี่เท้าหั่นกาเกียนมาใครเนอะก็สลับตัวใหญ่แล้ว
ดูดิ ไข่เน้นๆอันนี้ก็ไข่
โอ้ นี่ก็ไข่เหมือนกัน ในไข่ปลานิ่นมาเหมือนกันเนาะ
ปลานิลเม็ดเล็ก
ไม่เด็ก
ไข่ปลาซัคเกอร์นี่เหมือนกับไข่ไก่ที่มันอยู่ในท้อง
<laughs>
ไข่เน้นๆมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องแล้วก็หมกหม้อง่ายๆครับ
เอาง่ายๆนะ
เริ่มครับจากตะไคร้ก่อนเครื่องก็ไม่ยุ่งยากครับ มาผมบอกเครื่องเลยเนาะ
บอกเลย
กระเทียมหอมแดงพริกนะครับแล้วก็ข่า ปลาเครื่องปรุงก็จะมีเกลือชูรสแล้วก็น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้ ผักเสียดายมากครับวันนี้ผักมีแค่ต้นหอมผักชีเอาง่ายๆเนาะ
เหมือนกันนะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเมนูอีสานนี่มันต้องง่ายๆครับ
ขาตะไคร้เนี่ยจริงๆขันได้เลยปลาไหลเนี่ย
ใช่ข่าตะไคร้ปลาร้า ต่อไป
ต่อไปมา
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดละมา
หอมแดงกระเทียมพริกครับ
โอ้ ตำขาตำพี่ให้เขาตาเลย <laughs> ใช่เลยเอาละ
ระวังนะว่า ต้องเผ็ดเข้มข้นอร่อยนัว ถ้าสูตรมันไม่ตรงตามแบบอีสานจริงก็ขออภัยเนาะ
เนี่ย
เราหาอะไรเราใส่เข้าไปแล้วก็ทำนะครับแต่เราชอบมากเมนูหมกหม้อเนี่ยมันทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ
เหมาะชอบเส้นนะ ชอบ อร่อยเขาเคยเอียบละเคยมกมอง่ายดี
ไม่แอบ หมกหม้อเนี่ย แต่แอปมันก็จะได้กลิ่นอีกรสชาติหนึ่งของมันนะพ่อ
เด็ดเป็นรสชาติ มันจ้าหน่อยแต่
โอ้ยควัน
กวนขนาดละ
โขกอีกนิดเดียวครับ
ประมาณนี้โปละ
เรียบร้อยเครื่องแกงแบบง่ายๆครับ
นี่
หมกหม้อเนี่ยคืออย่างนี้นะครับง่ายๆอย่างนี้เลยสำหรับใครไม่รู้นะหมกใส่ในหม้ออย่างเงี้ย
เนี่ย
ปรึบ เนื้อปลาเน้นๆโอ้ย
ปวดโถเลยเนี่ย
สมุนไพรหอมๆ ใส่ลงไป
ขาตะไคร้ชูรสนะครับ
ปรุงครับชูรสเกลือ
ชูรส เกลือ
แล้วก็นี่
มา
ปลาร้า กะกาว
กาวเลยนี่เอาจ้วใส่หน่อยเนี่ย
<laughs> กะกาวสิ
พอละ ทำหน่อย อ้าวโห
โอ้ยแต่มันไม่เค็มครับได้อยู่
ใส่น้ำลงไปหน่อยนะ
แล้วก็คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวลูกโดดมาใส่อีกหน่อยเพราะเกลือพริกเราไม่ได้ค่อยได้ใส่เยอะนะครับใส่พริกลูกโดดเข้าไปอีก
ใช่ใช่ใช่เลย มา
นี่
มา
เริ่ม
อันกะ ลองง่ายๆนะนี่นะ นี่ ตั้งแล้วครับมา เอาละครับหมกหม้อของเขา นี
ปิดฝาไว้ก่อนอุบไว้อบไว้
่ โอ้ไป
หมกไว้หม
อบหมกหม้อหมกหม้อ
กในหม้อ มาระหว่างนี้ก็รอให้ปลาสุกครับเดี๋ยวใส่ผักก็กินได้แล้วผมหมกหม้อแบบง่ายๆเดี๋ยวเราดูหน้าตานะครับแล้วมาชิมเนื้อปลาซัคเกอร์กัน หมกหม้อจะเป็นยังไงยังไม่เคยทำเนาะเนื้อปลาซัคเกอร์เนี่ย
ไม่เคยทำ
ครับเดี๋ยวเราติดตามครับหั่นผักไว้ครับ ดูเสียงดิปกปกปกปักแล้วนะ
ลืมละลืมกูละ เก็บพักไว้ก่อน ปวดโอ้
ใส่เยอะๆครับเดี๋ยวมันจะยุบอยู่
ยุบกะพักนี่นะ
โอ้เสียดายวันนี้ไม่ได้ไปเอาเนี่ยผักอะไรนะ ยอดมะระขี้นกอะไม่เอาแล้วนะเอานี่แหละพอละ
นั่นละเอาเลยก่อนละ ถ้าอยากเข้าละ
<laughs> ไม่ไปแล้วครับ
กลิ่นหอมแล้วเลย
กลิ่นหอมออกมาเลยปึ๊บโอ้ย
กลิ่นหอมแล้วนะเหมือนไรอ่ะเหมือนไรอ่ะเหมือนไร
น้ำเริ่มแห้งแล้วพ่อ
วะ
เฮ้ย
จับละ
นี่เฮ้ยโอ้แห้งแล้วจริง
เมียนละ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 
เราใส่น้ำลงไปครับ
มาสักพักเลย
มา ผักที่เตรียมไว้ครับผม
ถ้านี่นะ
ต้นหอมผักชี มีแค่2อย่างครับวันนี้
ทำอย่างใส่นักหน่อย อร่อยนี่นวันนี่นะ
กลิ่นมันหอมครับ กลืนน้ำลายเลยเนี่ย
ปิดผาไปหน่อย
ให้มันยุบหน่อยเนาะ
ยุบหน่อยกัน
อันนี้ยุบคนอีกสักหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ
หมดโถพ้อ
ยผักยุบแล้วยุบแล้ว
เอาละครับเอาละเอาละเรียบร้อยละ
แค่นี้ครับ
มา
โอ้ยนี่ไข่ปลาเลย มาหมกหม้อน้ำขลุกคลิกครับ
หมกหม้อหมกหม้อ เอา
ปึ๊บ โอ้โห หอมๆคุณผู้ชม
โปดเท่า
มาครับไปชิมกันนี่เนื้อปลาซัคเกอร์เน้นๆ
ความขนาดละ
จัดไปครับ
โอ้นี่
คำแรกคำแรก
เอาไข่นี่ก่อน
จัดไข่เลยเหรอ
<laughs> เอาไข่เลย
เฮ้ยไข่ซัคเกอร์ครับ
โถนี่นะครับเอา
นี่กรึบๆแล้วเนี่ย กินน้ำลายเลย กลิ่นหอมครับหมกหม้อเนี่ยกลิ่นมันจะหอมเสียดายไม่มีผักชีลาวครับ
อี้ก่าเหมาะขนาดบาเลี้ยวหมกหมอแล้วชุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้ขนาดผักไม่ครบแล้วเนี่ย
เอา
ไข่เป็นไงไข่ปลาซัคเกอร์
ไข่มากรึบๆดีขนาดละ
คือวะ
ไข่ปลานั่นนะ
ลองเนื้อไหมมันเข้าแล้วเหรอ
มา นี่
เข้ากับหมกหม้อเราไหม โอ้ยดูเนื้อกรึบๆแล้วเนี่ย
มันจะบอกกับเนี่ย เนื้อปลาซัคเกอร์นะมันหวานเนอะ
ดูเนื้อมันแน่นครับ
เอาทอดสุดยอดเลย
ปลานิลก็มี
อันเนี้ย ปลาสดๆด้วยนี่ไข่ด้วยเนอะ
โอ้ยจัดไข่ด้วยครับ มา
เนี่ย
โอ้โห
โปดโท
เนื้อเน้นๆแล้วไม่มีก้างด้วยนะเนี่ยก้างมันมีแต่ตรงกลางไงครับ
เนื้อมันดีนะปลาซัคเกอร์นะ เนื้อมันดี เนี่ย เอาหน่อย
แน่นๆมาไม่ไหวแล้วครับไปนั่งกินด้วยแล้วครับมา
สุดยอดละ เหมาะ มา
เริ่มจากไข่เหมือนพ่อเลยนี่ โอ้ยไข่มันแน่นนะเนี่ย
ยังไง
แน่นๆเลยคุณผู้ชมโอ้กลิ่นหอมมาก ไข่กรึบๆ
มา
ออกมันๆหน่อยนะมีให้เคี้ยวกรึบๆไข่มันนะ
ปลาในปลาชดด้วยอร่อย
ครับ
ปลาเหม็นน้ำไหมนะ เหมือนปลาเล่น
ข้นๆ เนื้อแน่นมาก
เนื้อเนียนเนื้อหวาน
หมกหม้อทำให้ทุกปลาเลยผมว่า
เพราะว่ามีปูสดด้วย
ได้ทุกอย่างเลยเนาะมีอะไรก็หา
เนี่ยเหมาะ แต่ปูด้วย ช่วงนี้ หน้าเลี้ยวเนี่ยเอาปูน้ำมันมา สดด้วย
เนี่ยเนื้อปลานิล โหย ปลาธรรมชาติ ว่า พอลองปลานิลดูปลานิลเนื้อแต่ปลานิลเนื้อนุ่มกว่า
เนี่ยปลานิลเนี่ยมาลองหนึ่ง
ถ้าเป็นปลาซัคเกอร์เนื้อมันจะกรึบๆเนาะ เนี่ย กรึบๆ จะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับปลาซัคเกอร์
เนี่ยปลานิลนุ่มดี เหมือนกัน
ใช่
ปลาซัคเกอร์เนื้อมันกรึบหน่อย
มันกรึบ กรึบแต่ไม่เหนียวนะ อืม เอาเลย อืม
ไข่
เป็นเม็ดเลย <laughs> สะใจ
ได้ตัวกี่ตัวเนี่ย4 ตัว
ซัคเกอร์มี4เนาะ ตอนแรกเรานึกมี3มันติดขายมี4
ครับ ถ้าว่าใส่ไปอาทิตย์ก็เอานะ
กินได้หมดเนาะ
กินได้หมดละ เนี่ย เท่า
ตรงหางเพราะไม่มีก้างเลยแต่ตรงท้องมันมีหน่อยปลาซัคเกอร์
อะไรมีหน่อย
ตรงก้านหางมันเนี่ย ไม่มีก้างเลยครับ แต่ถ้าเลี้ยงในบ่อนะครับปลานิลน่ะแล้วเราไม่ได้ให้อาหารอ่ะ มันจะไม่โต ตัวแต่หัว โอ้ย เราใส่ไข่มันไม่ค่อยติดแต่เพราะถ้าเราไปใส่เบ็ดมันจะกินเหรอ
กินกันมันเขาใส่ไข่น่ะเผื่อไม่มาปั้นอย่างปั้นมันหันละมาติด ข้าวใส่เบี้ยเลย ปลาลูก ปลากวดปลามาติดไรนะ
เอานี่เราไปไหมเนื้อต้องใหญ่กว่านี้
นั่นก่อน
อันนี้เนาะ
นี่ทำไง เขาเปียงจี้ไว้เนอะ ทำเปียงไปบัญญา หลุดเลยอ่ะ
ให้มันโล่งๆหน่อย รอน้ำขึ้นอีกสักรอบไหม
เขาจะสองตื่นนะเมื่อคืนอ่ะ เขาไปใส่สัก5 โมง 6 โมง 7 โมงไปใจกำ8 โมง 9 โมงจะกำปะ
สองรอบเลยเหรอแล้วตอนเช้าอ่ะ
ของเจ้า
3 รอบอะกะ
ถาม
อย่างที่เรามาใส่ตอนนี้ตอนน้ำขึ้นอ่ะ
นั่นแหละ
ก็ปรากฏเยอะมาก
ปลาลูกเมือง
นะฮะครึ่งนึง มา ปิดท้ายแล้วครับ ผัก มา ปิดท้ายหางปลาชักเกอร์หมกหม้อปลาชักเกอร์เหมาะ เนื้อแน่น ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้หมกหม้อปลาชักเกอร์ไปหาปลาได้ชักเกอร์จัดเลย <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเอาง่ายๆครับ หมกหม้อปลาชักเกอร์
อร่อยอร่อย